นี่ตัวซื้อนั่นเลยวะล่ะ
ปู
สปู อันนี้สปูสีผ้าไปคุดกระปูหอยคุดตัวเองตัวนี้ โอ้เหยื่อตัวตัวนี้ โอ้ปกติในเหยื่อก็นี่ว่าชุมตัวมาคุดนะ
เออบางตัวเยอะกว่านี้
นี่มาฮอตมองนี้เห็น เห็นอันสลับเขาเฮ็ดเพอนี่นะล่ะ โอ้อันนี้กงไม้ย่างไง จักอายุจักจักปีแล้วนี่นี่ความสูงความใหญ่ของมัน โอ้ ฮอตมองนี้เห็น เห็นอันสลับเขาเฮ็ดเพอนี่นะล่ะ
หางจิลุง
ห้างจิลุง เอาเลยมันยามน้ำลายแล้วเขาสิมาตึกจิลุงนี่บ่
เดี๋ยว
เออคือคือนานพักนี่คิดว่านานพักเนาะ หน้าเบิ้งนี่พ่อแม่พี่น้องนะยายเต็มหมดนี่ พอมองนี้มันเคอบึ่งกันถ้าน้ำลายน้ำออกแกว่งนี่สิเริ่มมาบๆแต่ในน้ำนะ นี่นี่ เออเขาเฮ็ดอันเพิ่นมั่นแล้วเนาะเขาหมายไว้ในนี้สุปีบ่ล่ะ
ปีนะ
อืมผู้จนเฮาฮอดพูนอ่ะยังมีหลายอยู่ นี่ทางพีก็เต็มนี่ หมายบอลเพื่อบอลมันบอลตึกจิลุงสำหรับผู้หญิง นี่มาฮอดบอลหาอยู่หากินแล้วบัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่ง สาวน้อยสองคนนี้หากิน มันละได้พี่เลยแน่มาลุ้นน้ำเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ตอนนี้เห็นหูมาแล้วนี่ โอ้หูใหญ่เลยจ้ะเนาะ อันนี้ในส่วนลายเป็นหูปลากระปูบ่
กระปู
อ้าวลองมึงดู ป้าโตเลิกขนาดนี้ยังมีเห็นอยู่พวก ขุดเท่าเลิกนะ แล้วมันคือเลิกละลาย
มัน
มาละ
มันคือดินทรายมันเฮาเลย
อ๋อคันทักกิดินทรายแล้วมันเฮาเลิกบ่ มันอยู่เคยน้ำน้ำนอมันขุดง่ายมันก็เลย มันก็เลยหูมันก็เลยเลิก
มันละซับ
ดังแคดๆแล้วดังแคดๆแล้ว
อย่าตัวนี้น้อย
โอ้ หูบักเหยื่อตัวน้อยใช่เลย โอ้เหยื่อตัวตัวนี้ โอ้ปกติในเหยื่อก็นี่ว่าชุมตัวมาคุดนะ
เออบางตัวเยอะกว่านี้ก็มี
อ๋อนี่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่เห็นหูอีแล้วเห็นหูอีแล้ว คุยแบบนี้นะมันมีกระปูแบบสังเกตนะเลยล่ะว่ากระปูมีนะ เอาสังเกตนะเลย
ขุดลงไปลองบ้าง
ขันถ้าหูเก่งๆมันนี่มันมีในนั้นบ่
เออ
มีวิธีสังเกตนะเลย ที่ชุมโตมาคุดแต่ละเธอนะ
มันเอ็ดใหม่ตลอด แล้วก็มันมีอันนั้นแบบมันเก้งมันเธอมันห้อยไปเธอ
อ๋อ มันเป็นหูไหม้ตลอดบ่ คุ้งละ โอ้ตัวนี้ตื่นเนาะ
เป็นตัวก็ตื้นเป็นตัวก็ลึก
อืมบางตัวก็เลิกก็มีคือเมื่อกี้นี่แหละ โตมีใหญ่ไปเลยถึงบักเลิกๆนึง
มันตัวจนขุดสุดแค่นี้มันก็คุ้ม
เออโอ้
แม่
อืมตัวแม่อี สังเกตในเรื่องตัวแม่นะ
อันนี้มันเยอะ
อ๋อมองนี่มันเยอะกระเตียวมันเยอะแล้วตัวแม่ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ่ยนี่เขาหูจักมัดนี่ ยังวัยรุ่นอยู่แต่หาคบหากินซอยอีโพอีเม วันเสาร์วันอาทิตย์มีแม้นมือหงเฮนแล้วก็มาหาอยู่หากินตามไห้ตามหน้าแทนพ่อแทนแม่นั่นนี่แหละ เห็นอีแล้วบ่ เห็นหูไหมอีละ นี่ นั่นคุ้งเติมเนาะ
มันกินอันนั้นกินแข็ง
ขี้ดินแข็งก็เลิกอี พุ่นผู้น้องขุดอยู่ผู้ไกลๆผู้ เดี๋ยวสินายไปเบิ่งโอ้โคหอยบ่พุ่น
โอ้ เยอะด้วย
เสียงดังแก๊บแล้วดังแก๊บ มาแล้วออกมาแล้วโอ้โหตัวนี้เยอะดิตัวนี้ เยอะกว่าเมื่อกี้นี้เนาะ โอ้โตเพื่ออันนี้ตัวแม่นี่ตัวผู้
ตัวผู้
โอ้ตัวผู้เบิ่งสังเกตเบิ่ง อืมกระเตียวมันแบบนี้เราเป็นตัวผู้นี่ นี่อันนี้สองหูเคอเดียวอันนี้ เออหูกระปูนี่ สองหูเคอเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวลองเฮ้ยอีลาขุดลองเบิ่งว่ามีบ่
นี่ก็ตัวน้อย หัวน้อยๆนี่
กันหูซ้ำนี้นะมันน้อยบ่
น้อยๆนี่
นี่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ ว้ายมันจะกัด อืม กามมันสีปังงางออกมาเต็มกัดแล้ว นี่ผู้นี้ โคหอยได้ผู้นี้ สิเลลาบังดู
ตาย
โอ้ตัวตายตัวนี้นะ นี่ได้หลายอันแล้วนี่ ได้หลายหน่วยแล้ว กองกองอยู่นี่กองไว้นี่หอยคมถึงมัดได้นี่มันอยู่เคอแคมน้ำเด้ หอยกับกี้มีไหมจ๊ะล่ะ
มีนี่
อ๋อแถวนี้นะมีแต่หอยคม ขันถ้าอยู่เคอบึงเนาะมีหอยกับกี้
อยู่บึงก็มีนี่
อ้าวซุมือนี่ได้ อยู่เซอร์มีหอยกับกี้ซะ
อยู่เซ่
อ๋อซุมโตเคยไปขุดอยู่เซ่อยู่บ่
อืม
ผู้พายกวางเตอพูนเดี๋ยวสิ เออพ่อแม่พี่น้องเบิ่งผู้ ผู้ พูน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  ตัวห้องเฮียนห้องเลิกแล้วล่ะ
มสี่
โอ้ฮอนมอสี่ละ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์ก็เลยมาซอยพ่อแม่หาอยู่หากินแทนพ่อแทนแม่ อีพ่ออีแม่ก็อยู่เฮิน นี่ละวัยรุ่นแถวบ้านนอกเฮานะเขาได้ย้อน นี่คือบางคนที่อยู่ในเมือง เขาอาจจะลิ้นโทรศัพท์ลิ้นก๊อกลิ้นเกมอยู่แซ่ๆอยู่ก็ได้ แต่ว่าสาวน้อยเผ่าผู้ไทย เขาก็สิซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดเวะเฮินเวะซ่านได้ โอ้โคไหวไปนั่นลิซะ เหมยแล้วบ่ล่ะ ปกติโคแบบไก่สำเร็จยังได้หลายนะ
ไอเติบ
อืม อันนี้ประมาณสองเมตรแล้วนี่โคมานี่ เห็ดยาวๆมาจะพูน โอ้ระวังงมเอากับคุดนี่อันเลอได้หลายกว่าละ
งม
โอ้ขันถ้างมอยู่น้ำนี่สิได้หลายกว่า อันนี้ซุ่มเห่าไม่จะลงน้ำ <laughs> ก็เลยขุดเอา โคเอาตามนี้มันยังพอมีอยู่ ก็เอิญว่าโคหอย นี่ได้แล้วตัวนี้นี่ โน่ยนี้ก็เอิญโน่ยเนาะหอยขม หอยจูบบางคนก็ได้บางคนเอิญ ส่วนหลายวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ซุ่มโตมาหากินพี่เลย
หากินปลา
โอ้มา
ตามกับมือแรงพูด
ส่วนหลายนะหาปลาบ่ เฮิงเฮิงยังได้อันคุดกระปูโคหอยแบบนี้บ่ อืมมันบิค่อยได้บ่หรือเนี่ยเลยหรือว่าพี่เยอะหอย
มีได้มาหา
อืม เออว่าคันท่าอยู่น้ำกับอยู่บกนี่มันต่างเดียวบ่หอยนะ
ตั้ง ตัวอยู่บกมันตุ้ยแน่มันแซ่บกว่าตัวอยู่น้ำ
ต่างเนี่ยเลย อ๋อคันท่าอยู่บกนี่มันตุ้ยกว่า แซ่บกว่าอี อยู่บกเนี่ยว่าแห้งแล้งอยู่บกมันคือตุยป่ะ
มันมีกลิ่นขี้ดิน
อ๋อมีกินขี้ดินแล้วมันเฮ็ด
อยู่น้ำนั้นมันมีขี้ดินค่ะ
อาหารมันพี่เลยสะมันคือบีกินขี้ดิน <laughs> มาละ
จังแน่มันเฮากลับแล้วแล้วนะ
อ๋อมันเฮากับ หอยเฮากับหอยสีใหญ่แล้วก็สีแซ่บอีอีลาเพิ่นเอา เห็นบอกเขาเคยหาอยู่หากินเขาก็สิฮู้กว่าเฮา ถ้าอยู่น้ำมันกินขี้ต้มเนาะเฮ็ดให้หอยจ้อยมันก็เอาเมื่อกินก็บีแซ่บ โอ้สลัดหาอยู่หากินได้ได้ อีลาแถวเผ่าผู้ไทยเฮานะ อืมเดี๋ยวนี้เขาปะไว้ในนี้นะกระปูกับพี่ไต้อ้อนะ สลัดแต่เก้าตอนข้อยังน้อยมักหากระปูอันย่ำหายย่ำหน้าย่ำเดินสี่เดินห้าเดินเอ้ยย่ำเดินหกฝนตกไม่ไหมนะ คันเท้าว่างไว้แบบนี้นี่มันโง่ยน้อยนึงนี่มันไต้เอาหมดได้กระปูนะ อันนี้เพิ่นว่างไว้เลยก็อยู่ในนั้นนะ เอาเด้อ
เฮาขุดมาเฮาปะเป็น ปะเป็นนี้เชอคือมันกับมีใต้
อืมว่าง
ใต้ไปกะน้อยเดียว
อันกระปูเฮาขุดเอานี่นะบ่มันมีค่อยใต้บ่
มีค่อยใต้
อ๋อ กระปูอยู่นี่ นี่เอาหญ้าแล้วนี่อยู่ก่อนไหมกระปูแล้วเยอะกระปูแล้วถึงควักควักนี่
โอ้ย
อ๋อ เจอหอย โอ้เจอกระปูแล้วพ่อพี่น้องนี่ โอ้ปูตัวน้อย เฮ็ดเอาไปล้างน้ำด้วยร้าน มันเป็นอะไรวะ นี่ อืมไม่ใช่ละ นี่ได้กองจุดผูเนี่ยได้ลายแต่แล้วนะขุดมองนี้นะ นี่แสดงมองนี้ก็ เป็นจุดที่มันอยู่ โอ้มองนี่ลายลิขุดเอาขุดเอาเลยละเนาะ
มันอยู่แต่มันน้อยน้อย
อ๋อมันน้อยๆ อันตัวเขาเห็นมันตายนะพัดคือว่าน้อยใหญ่ๆเนาะ ตัวมีตะกาบมันพัด โอ้ได้หลายแล้วทั้งกระปูทั้งหอย อืมได้อีกแล้ว หอยมันอยู่นะมันไม่ได้อยู่เลิกบ่
มีได้แล้ว
อืมขุดจับจับจับในเดียวนี่ก็เจอแล้วเนาะ
น้อยก็
ตัวละน้อยลายกระป้อยบ่
โอ้ยมันกินยาก
อืมมันกินยะ น้องน้ำกับคุดได้ลายเต็มแล้วได้นี่ เอาไปเสื้อธงลายเธอแล้วนี่ มาหอยนี่ น้องน้ำนี่คุดคุดหอย สำนานกว่า โซนนี้ก็มีส้มผักเซนหลายหลาย นี่ก็เอาใบมัน เอาใบตัวนี้ไปเฮ็ดผักเซนยอดเอาใบมัน อันนี้มันเป็นมะมาแล้วตอนนี้นี่ ก็เอามาเฮ็ดส้มกิน ส้มผักเซนตัวนี้แหละนี่ ปกติก็ตาแดดอันนี้บ่ล่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์วันมีแม้นเสาร์อาทิตย์ก็เขาก็ตาแดดนี่เขาก็เลยสิ้นนี่ ตอนนี้สิบเอ็ดโมง ใกล้สิเทงวันนี้แดดกำลังจ้าๆนี่เขาก็มีเป็นพอได้ เขาตาแดดแถวบ้านนอกบ้านนาเฮา พอเขาเคยตาแดดวันนี้ตลอดเด้ น้ำมาได้ สิเลอ โอ้ยังเหลือครึ่งหนึ่ง หอนเนาะ ตาแดดนี่ต้องใส่น้ำหลายๆต้องกินน้ำหลายๆอันนี้กะละโคลายสำหรับหอยนะกะละได้ลายสำหรับยังพอ
พ่อกินแล้วก็พ่อ
โอ้ จนกะพอกินยังพอเนาะ
ตอนขัดแขนกับปูจนเห็นหูมันจะคุดหาได้โลด
อืม อันนี้เราขุดยากก็เอ้ยขุดง่ายกว่ากระปูเนาะ นั่นเลยว่าอันนี้อันนี้ยากกว่าบ่
มีอะกับมันเมยกว่า
อืมโคหอยแล้วมันเมยกว่า
กระปูเห็นหูมันละคุดลงเห็นแล้วมีคุด
อืม
อืม
กินตำหุ่งกินดิบนี่เลยบ่
อืมบางคนเขากินได้
โอ้ แกะอ้อแกะอันนี้ล้าวล้าวกินกินดิบแบบนี้เลยกับตำหุ่งเลยบ่
ล้างความแหละ
อืมกับแกะอองนี่อ้อแล้วกินมั่งนี้บ่ก็ตำหุ่งนะ
เออ อืมนะ
โอ้ แต่แซ่บใช่ป่ะ บางคนกินดิบกินกระปูนี่คือกินดิบก็ได้กินซุกก็ได้เนาะ
อืม
ส่วนหลายซุ่มโตมากกินก็ใช่กินดิบหรือกินซุก
ป่น
ป่น
ซุปแล้วก็นั้น
อ๋อแต่บีค่อยได้กินดิบบ่
ก็ป่น อืม
โอ้ลามหอดผืนพี่น้อง โอ้ได้สามละ
ติดอยู่ตรงมือมันเป็นน้ำมีเยอะท่านนะ
โอ้อันนี้นะปิดเอาสมือบ่นี่
อืม
อันนี้ซุมเฮาหาอยู่หากินแล้วก็แวะเฮาปิดมาโทอยู่โซนนำ
มดมดแดงๆกินกินดอกมันล่นก็เก้าดกอยู่
อืมหมดกินดอกมันก็เลยบีลายช่ำนี้บ่ ตอนนี้ซุ่มเฮามาพักเมยก่อนก่อนที่เดินทางกลับ ตอนนี้หาอยู่หากินเมิดทุกอย่างละได้หลายละ พ่อแจ้วละหอยกับพ่อแกงละ เดี๋ยวฮอตเทิร์นเจอเดี๋ยวไม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เนี่ยก็
อันนี้จะเฮ็ดอะไรวะล่ะ
ล้าง
ล้างบ่
ล้างที่ดินเนาะ
ล้างกี่ดินแล้วแล้วก็เอาไปต้ม
อืม
ต้มแล้วก็แจ่วบ่เฮ็ดป่นกิน
เออ มันก็ เด็ดเนาะเออ
ล้างให้มันสะอาดแต่ว่าล่ะ
อืม
เอาแบบบีเฮอมีขี้ตมเลยบ่
ยันมันฮัก เออ
โอ้จับเดียว
อ๋อ
ได้ตัวเยอะขนาดนี้ครับ
จะแบบมันรักอ้อไปเยอะ
โอ้หมดแล้ว จัดไป
แล้วแม่น้อยเออมันจะยินไม่ได้แล้ว
มันมีดีเพจ
เออ
เยอะก็ เป็นไงกัน
โอ้นี่เซอร์เกินหน่อยนึงบ่ เซอร์มันเป็นเพื่อเกินนะ
คือมันเลย
อ๋อมันแหละง่ายเนาะอันนี้เหมือน
ชมเอาผาไปเฮ้ยโพ
ไปจัดเถอะไม่นะ
ไปผู้ชมเอาผาไปเฮ้ยโพ ไปจิอาบน้ำ โอ้ ไว้เนาะ
กินไม่เยอะ กินนี่จะกิน
น้ำเอาน้ำเข้าตู้เย็นนี่ ไปกินแล้วแต่งคนนี้ ซอยซอยไทยหูบัง เอาละ นี่ไอ้ตาก็ดอก มะเร็งลำไส้
ดอก อืมตายแล้วดอกเนาะ
ไส้สอดเออ
เออคือง่ายนะ
สอดแล้วก็ตายดอก
อยู่ใส่แล้วดอกเนาะ
เออ
มาเด้อกินข้าวน้ำเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่เฮ็ดกินแล้วล่ะ อีลาอัน ปูหน้า น้องปูหน้าเฮ็ดกินแล้วล่ะประเดี๋ยวกินน้ำเดียวบัดนี้
ถ่ายไปเพ้อเพ้อ
ไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่บอก งานเรื่องกี่มกปลาเนาะ มกปลาไปเอาน้ำมือเท่าวัน ปลาให้
โอ้เมืองบนนั้นนะบอก
อืม
บนไปโคหอยเมื่อกี้นะ
อืม แล้วปลาไหน
ยังหลายอยู่บ่ฮะ
ก็ได้สามตัววันก็ได้สี่โลหมดเลย
โอ้หลายไปนั่นเอง
อืม กินต้ม